พัฒนาผู้ใหญ่ใจดีของจังหวัดสระบุรีนะครับจากสภาองค์กรทั้งหลายนะครับได้ เห็น
ความหนาแน่นของประชากร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่แปด แสนปีมีมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อย สาม การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจเมืองชุมทาง
มูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย หอการค้าไทย สภาใจไทยสู่ใจใต้ มาแล้ว สิบเก้า รุ่น ตั้งแต่รุ่นที่ สาม จนถึงรุ่นที่ ยี่สิบสอง ห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเวลา สิบหก วัน โดยมีครอบครัวอุป
โลเกียวะนากองลีมอครับ ก็ผู้ประกาศ
ประธานและคณะนะครับมอบด้วยใจให้ด้วยรักกับทุกคนเลยนะครับ ให้ด้วยรักมอบด้วยใจเลยนะครับ เชิญ ครับมอบเป็นตัวอย่างครับ บี ที เอส ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่ง
ที่สระบุรี ได้รับเกียรติ นะครับได้รับของท่าน ปรียา กิจจารักษ์นะครับเราก็ต้อนรับ อีก สามสี่วันเราก็ไปเยี่ยมท่านไปเยี่ยมถึงมาเลเซียเลยที่สระบุรีขอกล่าวอีกคำว่าอัสลันหรือซาลันยินดีต้อนรับทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ศึกษา
งานเปลี่ยนนะครับเชิญนะครับ ขอตรงนี้เลยนะครับ เรียนเชิญนายอดิศรนนทเกต ขอเรียนเชิญ